สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักซ่ามือสองค่ะแอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวกเสื้อแฟชั่นรวมผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋ารถไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักนะคะ
ใช่แล้ว
ราคา 12,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ45
ค่ะ
กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 250-280 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ
ค่ะ
42 บาทนะคะ
อ่า
เป็นเสื้อแฟชั่นรวม PREMIUM
ใช่แล้วเป็นเกรด PREMIUM นะคะ
เป็นเกรด PREMIUM คือแบบว่าเรื่องแฟชั่นของเขาจัดเต็มแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายพบเจอเราอีกแล้วสวัสดีลูกค้าทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ขอให้เป็นรหัสนี้กระสอบใหม่ก็ได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
12,000 บาทเราว่าคุ้มไม่ขายเด้อ
อ่า ไม่ขายอีกแล้ว
ไม่ขาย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 เอาไปเลยลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคา
ค่ะ
9,500 บาท
อ่า
ลดเลยทันทีต่อกระสอบนะลูกค้าจ๋า 2,500 บาท
ป๊า
ไม่ขอส่วนลดไม่ต้องขอส่วนลดเราให้เลย
ด อ่า เราลดให้เลย
ลดต่อลูกไปเลย 2,500 บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่ง42 บาท
ค่ะ
ลดเหลือ 33 บาทเกรด A
โอ้
เกรด A แล้วเป็นแฟชั่นรวม PREMIUM นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเสื้อแฟชั่นรวมผ้ากันเลยทีเดียวนะคะ รวมผ้ายังไม่พอเกรด PREMIUM อีกลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะบริษัทบัคถือว่าใจดีนะลูกค้าจะคืนกำไรลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาดูอยากได้ในกระสอบนี้ก็ไม่ยากค่ะลูกค้าจากกติกาง่ายนิดเดียวนะคะลูกค้าจาก3กระสอบเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะพี่แอล
เพื่อจะได้แบบว่าเป็นสมาชิกบัคด้วย
อ่า ใช่แล้ว
แล้วก็ได้ในราคา
9,500 บาทไปเลยนะคะลูกค้าโอ้โหคุ้มมา
9,500 บาทด้วยนะคะ ป๊อดคุ้มคุ้มไม่ได้ขายหมวดนี้
ก อ่ะ
ไม่ได้เล่นหมวดนี้
มีหมวดอื่นอีกค่ะพี่อา
หมวดอื่นเกือบ10 รายการ
ใช่แล
สามารถเลือกซื้อ้ได้มีตั้งแต่แบรนด์ไม่แบรนด์มีตั้งแต่ยี่ห้อไม่ยี่ห้อ
ว ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโปรคืนกำไรโปรต้อนรับปีใหม่ก็ว่าได้
ใช่แล้ว
ยิ่งเป็นหมวดนี้นะต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าเป็น
ว่า
แฟชั่นจัดเต็มแขนสั้นมา
ใช่แล้วค่ะ มีมาจ้ะ
แขนยาวมีแขนกูด
มีอีกค่ะ มีค่ะ
เสื้อคอยเสื้อเจ้าเสื้อคอย
มีค่ะมีค่ะ เสือผู้ใดกับมีค่ะ
<laughs> เอาง่ายๆมีทุกคน
ค่ะ
มีทุกท่านเรื่องไซส์ค่ะ
อ่ะค่าไซส์มาให้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น M กับ L เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็น M L เลยนะคะ ลูกค้าค่ะไซส์โอเคเลยอะโอเคเลยแต่ว่าก็จะมีคะมาให้เลยนะคะ ในกระสอบนะคะ S M L X L นะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าขออนุญาตเป็น M เป็นหลักนะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นรวมผ้า
ใช่แล้ว M ใช่แล้วค่ะ
อยู่ในนี้มีทุกเนื้อผ้าค่ะลูกค้าจ๋าซิลมีมาสเปนเด็ดมีมานะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายก็มีมา
ค่ะ อ่ารวมเลย
ลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นยอมแพ้เขาเถอะค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นจริงๆสำหรับหมวดนี้ไม่ชอบหมวดนี้หรือเอาเป็นหมวดอื่นก็ได้สำหรับโปรโมชั่นหรือไม่ชอบกระสอบนี้รับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ ได้เหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันนะลูกค้าจ๋าหรือว่า เช็คแบบว่าสต็อกราคาเหมาเลยก็ได้
ได้ นะคะมีสเต็ปเหมาอีกทีหนึ่ง
คุ้มๆยั่วๆใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะ
อุ้ยมีแต่แฟชั่นทั้งนั้นเลยพี่เอ๋ค่ะ
อุ้ยได้ จัดเต็มเลยเรื่องแฟชั่น
สวยๆเลยปาดหน้าปาดหลังปาดไหล่ปาดซ้ายปาดขวานะคะลูกค้าค่ะ
ปาดแขน
ปาดขา
ปาดขาไม่มีปาดแขนปาดคอนะลูกค้าจ๋าล่าสุดไปปาดคอซะแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ ปาดแขนปาดขา
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นคุณหรือเปล่าโอ้ยซื้อเลขกับบ่ถือลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใจเย็นๆค่ะพี่เอ๋
ซื้อหวยก็ไม่ถูกลูกค้าจ๋าแต่ถ้าซื้อผ้ามือสองกับทางบริษัทบางเรานะโอ้ต้นทุนคุ้ม
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนกำไรเห็นเห็นแน่นอนลูกค้าจ๋ากำไรเห็นเห็น
ได้ผ้าสวยๆได้กำไรด้วยนะคะได้ของดีๆสวยๆด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสามารถต่อยอดได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
9,500 บาทลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคของเราต้องรีบเลยค่ะเพราะว่า
รีบๆเลยลูกค้าจ๋า
โปรดีๆเราคืนกำไรให้ลูกค้าทุกเดือนนะลูกค้าจ๋าต้องบอกว่าทุกเดือนนะ
ค่ะ ทุกๆเดือนเลย
แล้วแต่เดือนว่าเป็นโปรแบบไหนยังไงนะคะ
จะเป็นสินค้าหมวดไหนโปรยังไงนะคะลูกค้าค่ะและที่สำคัญเดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีแล้วลูกค้าค่ะโปรนี้เลยโปรจุกๆคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุ้มๆยั่วๆกันไปเลย
ใช่แล้วอุ้ย
ลูกค้าจ๋าเหลือไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเหลือไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ว
ค่ะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากลูกฝากหลาน
จ้ะ
ฝากญาติค่ะลูกค้าจ๋าไปตอนคนบ้าน คนต่างจังหวัดบ้านเฮา
ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าของเราไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะ
ค่ะ
มีเป็นหมวดอื่นด้วยนะลูกค้าจ๋า
โอ้หลากหลายรายการมาก
เอาง่ายๆมีทุกรายการ
ใช่แล
มาที่นี้ทีเดียวค้รบวงจรหมดค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปฝากลูกฝากหลาน
ว ค่ะ
หรือคนใจบุญค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปบริจาคก็ได้ ของเราไม่ต้องเป็นแบบว่าขายอย่างเดียวนะ
จ้า
บริจาคก็ได้ซื้อไปหาการใช้งานก็ได้
ได้เหมือนกัน
หรือลูกค้าบางท่านซื้อผ้าเด็กกระสอบหนึ่งไปให้ลูกใส่
ยังไงคะพี่เอ๋ ได้เหมือนกัน
ส่วนที่เหลือเขาก็ไปบริจาคอีกก็ได้เหมือนกัน่
ใช นะคะ
นะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วยั่วคุ้มคุ้มยั่วยั่ว12,000 บาท
โอ้
ไม่ต้องโอนจ้าลูกค้าจ๋า
ไม่โอนนะคะไม่ให้โอน
ไม่ต้องโอนไม่ต้องโอนไม่ต้องโอนพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคโอน 9,500 บาทพอ
ค่ะ เนอะ
โอน 9,500 บาทพอ
โอ้
ลดเลยต่อกระสอบ 2,500 บาท
โอ้โหคุ้มมากเท่าไหร่คะพี่แอ๋ว
ฟังต้นทุ นเกรด A เกรด A ต้นทุนของเรา 42 บาทก็ไม่ต้องโอน
ไม่ขายอีกแล้ว
ไม่ต้องโอน
ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นเหลือ 33 บาทเท่านั้น
โอ้โหได้ค่ะ
ขาย 80 อันไหนแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าขาย 120 อันไหนสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าจับเซตขาย
ได้เหมือนกัน เป็นแบรนด์ 199
199 ก็ได้
ได้หมดนะคะ
แต่ทั้งนี้นั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะค่ะ
ใช ค่ะแนะนำลูกค้าศึกษาตลาดก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ คุ้มๆไปเลยนะคะลูกค้าจ๋า
นะคะ แต่แนะนำช่องทางออนไลน์
คุ้มๆยั่ว
ช่องทางออนไลน์นะคะลูกค้าค่ะทำราคาได้ดีแล้วก็ขายง่ายขายคล่องขายไวด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
ๆอันดับหนึ่งนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตอนนี้อันดับหนึ่งนะ
ใช่แล
อันดับหนึ่งแต่ว่าถามว่าอันดับหนึ่งยังแบบอันดับหนึ่งจ๋าไหม
้ว ยังค่ะ
แต่ว่าพี่ก็ว่าตลาดนั้นก็ได้
ได้เหมือนกัน
อ่ะตัวนี้เป็นของคาร์บอนคายคือมันแล้วแต่ที่เนาะ
แล้วแต่กลุ่ม
บางคนก็ถนัดตลาดนัดก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากเราก็ไปช็อปค่ะอู้ขอโทษค่ะอันนี้เราก็ไปช็อปกับกล้วย ตลาดเย็น
ค่ะ
ตลาดเช้าก็ได้
ได้หมด
เอาง่ายๆลูกค้าจ๋าผ้ามือสองของทางบริษัทบัคเราจะอยู่ที่ไหนก็ขายได้
ขายได้ทุกกลุ่ม
เปิดท้ายขายยังได้
ได้เหมือนกัน
เอาไปขายที่ออฟฟิศให้เพื่อนที่ทำงานก็ยังได้
ได้อีกนะคะ
ให้ลูกให้หลานไลฟ์สดขายก็ยังดี
ได้อีกค่ะ
TikTok มาเร็วมาแรงมาดัง
ได้อีกค่ะ
โอ้ ยขายที่ไหนก็ได้
IG เฟซบุ๊กนะคะลูกค้าค่ะ
ได้หมดนะ
Shopee Lazada นะคะลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะ
ได้หมด ใช่ค่ะ ไม่กล้าไลฟ์สดขายค่ะลูกค้าจ๋าไม่ยากเราลงเป็นรูปก็ได้
ค่ะ ได้โพสเป็นรูปได้
ไม่มีเวลาช่วงแบบว่าทำงานทำงานทำงานตอนเลิกงานก็ได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าเรามีแบบว่ามีเพื่อนอยู่ที่แบบว่าขายของที่ห้างก็สามารถขายที่ห้างก็ได้ป๊าดดีแท้ๆ
ได้เหมือนกัน ได้หมดเลยอ่ะ
ผ้ามือสองของเราจะอยู่ที่ไหนก็ขายได้
ไปได้ทุกกลุ่มตลาด
ยิ่งเป็นของบริษัทบัคค่ะกล้วยป๊าด
ค่ะ เราเน้นตัวนี้เลย PREMIUM
คืนกำไร แล้วเป็นท่อนบนอะท่อนบนอะดีมากเลยนะถ้าเป็นท่อนบน
เห็นน่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าเราไม่ต้องไปวัดไซส์ค่ะกล้วย
ค่ะขายง่าย
ไม่ต้องไปวัดไซส์ต้นทุน 33 บาท ลูกค้าจ๋าขาย
โอ้โห
80 เร็วๆ
ได้ก็ได้
ขายตัวละ100 เร็วๆแต่ทางนี้นั้นแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาด
ได้ค่ะ ใช่เลยอย่างที่แจ้งเลย
33 บาทถ้าลูกค้าซื้อเยอะๆ ราคาเหมาเยอะๆ ลูกค้าจ๋า
ลดลงไปอีก
อาจจะลดลงไปอีกอาจจะลดลงไปอีก
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าก็ขายตัวละ 60 ได้
ได้เหมือนกัน
50 ได้
ได้อีกค่ะ
ว้ายกำไรเห็นเห็นลูกค้าจ๋ากำไรเห็นเห็นนะคะ
หรือไปขายส่งก็ได้นะพี่เอ๋ค่ะเซต50ตัวเซต100ตัวเซต200ตัวนะคะ
ได้ ใช่ค่ะ
ขายให้พ่อค้าแม่ค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เอาง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ขายได้
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้เอฟกระสอบนี้ไปก่อนค่ะราคาคืนกำไรจริง
ค่ะ
ๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าป้าคืองามแท้
มีแต่ตัวสวย
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรา
ๆอุ้ย
นะคะลูกค้าจ๋า12,000 บาทป้าคืองามแท้
ค่ะ อุ้ยมีแต่ตัวสวยๆไม่ขายอีกแล
ไม่ขา ย เอาไปเล้
ว
ย เอาไปเลย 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 เอาไปเลย
ค่ะ
9,500 บาทเท่านั้น 9,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
9,500 บาทเท่านั้น แล้วก็เกรด A ด้วย แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้าง 5-15%ค่ะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ขาดเปื้อนดำกระดุมหลุดนะคะลูกค้าคะอาจจะมีบ้าง
มีบ้างแต่ว่าเอาไปคอมอาจเจอบ้างนะคะ แต่เท่าที่เรารู้คือบ้อกได้คำเดียวเลิศนะ
ใช่แล ว โอเคแหละอุ้ยพี่เอ๋ค่ะ
ภาษาวัยรุ่นก็จะบอกว่าแจ่มเลย
ใส่ได้ทุกวัยอ่ะมีทุกวัยเลยลูกค้าค่ะตั้งแต่วัยรุ่นวัยนักเรียนใช่แล
สวยอะ จริงค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรวมผ้า เป็นรวม้ผ้านะอุ้ยสวยผ้าฝ้าย
ว อุ้ยสวยมากเลย
บอกได้คำเดียวมีวินเทจบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่เราเจอจะไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยมียืดนะ
ใช่แล้วค่ะเป็นแฟชั่นเลยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าจะไม่ค่อยปนยืดจะเป็นแฟชั่นนะลูกค้าจ๋า
สวยเลยลูกค้าค่ะอุ้ยน่ารักมีแต่ตัวน่ารักมีแต่ตัวสวยๆลูกค้าค่ะ
คุ้มๆไปเลยนะคะ ยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆนะคะ
ค่ะ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ปุ่มๆเยอะๆอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นรวมนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นของ PREMIUM ก็ว่าได้นะคะเป็นงานญี่ปุ่น
ใช่แล้วงาน PREMIUM
ล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
ค่ะ
12,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 250-280 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ 42 บาทนะคะ คืนกำไรอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
12,000 บาทเราว่าคุ้ม
ไม่ขาย
ไม่ขาย
เราไม่ขายอีกแล้ว
ไม่ขายค่ะเอาไปเลยลูกค้าจ๋าขอให้เป็นรหัสนี้นะลูกใหม่ก็ได้ลูกนี้ก็ดีนะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยนะลูกค้าจ๋าในราคา
ค่ะ
9,500 บาทลดต่อกระสอบเลยลูกค้าจ๋าลดต่อกระสอบนะคะ 2,500 บาท
โอ้โหคุ้มมาก
จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า42 บาทก็ไม่ต้องโอน
ค่ะ ไม่โอนอีกแล้ว
ลูกค้าจ๋าลดเลยทันทีนะคะลูกค้าจ๋าลดเลยทันทีนะคะเหลือ 33 บาทเกรดเอยัวๆจ้า
โอ้ ยั่วมากลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็น LINE Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะว่างเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ